คิมแทรีนักแสดงสาวเกาหลีใต้ชื่อดัง ได้เผยภาพโปรโมทแคมเปญเที่ยวไทยของฮาน่าทัวร์ซึ่งก็ทำให้แฟนๆทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ รู้สึกอบอุ่นใจไปตามๆกันค่ะ โดยในภาพโปรโมทนะคะ คิมแทรีได้สวมชุดสบายๆ ถือร่มล้านนาแบบไทย พร้อมทั้งนั่งดื่มแตงโมปั่นเย็นๆ ที่เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในหน้าร้อนของไทย อีกทั้งยังโชว์ฝีมือการทำต้มยำกุ้ง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเมนูอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะ บรรยากาศในภาพให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และก็อบอุ่น สื่อถึงวัฒนธรรมและความเป็นไทยได้อย่างลงตัว โดยแฟนๆ นะคะ ต่างเข้ามาชื่นชมความน่ารักสดใสของคิมแทรีค่ะ และก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า เธอสามารถนำเสนอเสน่ห์ของไทยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมค่ะ